สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะแนวข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณครูก็จะฝากเด็กๆทบทวนเนื้อหานะคะ ตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร คือวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ดำเนินการค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท แบ่งออกเป็นสามประเภท มีอะไรบ้าง หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ หน่วยที่สองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ในเรื่องนี้ก็จะเป็นให้เด็กๆไปอ่านนะคะ จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มให้ได้นะคะ โดยใช้ความเหมือนหรือความแตกต่างของลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไปจำแนกมานะคะ สิ่งมีชีวิตจำแนกออกเป็นกี่กลุ่ม พืชดอกและพืชไม่มีดอกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ นี่คือในเนื้อหาของหน่วยที่สองนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังจำแนกออกเป็นห้าประเภท ลืมหรือยังเอ่ย ห้าประเภทนะคะ ก็คือกลุ่มเลี้ยงลูกด้วยนม กลุ่มเลี้ยงลูกด้วยนมมีอะไรบ้าง ลืมหรือยังเอ่ย สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมมีอะไรบ้าง อันนี้ให้เด็กๆไปทบทวนดูนะคะ อย่างเช่น ช้าง วัวนะคะ ส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้าง กลุ่มสัตว์ปีก กลุ่มปลา และก็กลุ่มสะเทินบกสะเทินน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตจัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตดังนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มพืช กลุ่มพืชคือกลุ่มที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ กลุ่มพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ อันนี้คือข้อแตกต่าง กลุ่มสัตว์คือกลุ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ แต่สามารถเคลื่อนไหวได้ และกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ บางชนิด บางชนิดก็เคลื่อนไหวได้ หน้าที่ของกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ก็คือ เขาสามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้นะคะ อย่างเช่น เห็ด รา แบคทีเรียนะคะ พวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ค่ะ แล้วคุณครูก็จะออกเรื่องความหลากหลายของพืชนะคะ ความหลากหลายของพืชก็จะแบ่งออกเป็น พืชดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะ พืชดอกก็จะเป็นพืชที่ดำรงชีวิต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะมีส่วนของดอกนะคะสำหรับใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ดอกใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ เด็กๆจำไว้นะ พืชดอกจำแนกได้สองประเภทนะคะ จำแนกได้สองประเภทก็คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงเดี่ยวอย่างเช่นต้นข้าว ต้นอ้อย ต้นข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมีระบบเป็นระบบรากฝอยนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นพวก ต้นพริก คะน้า นะคะ พวกนี้ก็จะมีระบบรากแก้วด้วยนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ นะคะ พืชไม่มีดอก พืชไม่มีดอกสามารถสืบพันธุ์ได้ไหม อ่า พืชไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชที่ไม่มีดอกตลอดการดำรงชีวิตเลยนะคะ พืชจำพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ เขาเรียกว่าการสร้างสปอร์ เด็กๆจำไว้นะ พืชไม่มีดอกสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ โดยวิธีการสร้างสปอร์ค่ะ เรื่องความหลากหลายของสัตว์นะคะ ความหลากหลายของสัตว์ก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆนะคะ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายคงรูปร่างได้นะคะ ช่วยห่อหุ้มเส้นประสาทนะคะ อยู่บริเวณหลังนะคะ อย่างเช่นช้างค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งนะคะ เป็นโครงร่างของร่างกาย มีลำตัวลักษณะอ่อนนิ่มนะคะ อย่างเช่น หมึก ปลิง ไส้เดือนนะคะ ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องที่สองนะคะ หน่วยที่สองนะคะ ส่วนต่างๆของพืช หน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เรื่องที่สอง ส่วนต่างๆของพืช หน้าที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ เด็กๆเปิดไปดูเลยนะคะ เรื่องที่คุณครูจะออกก็มีเรื่องของ ดอกนะคะ ดอกทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ พืชบางชนิดไม่มีดอกนะคะ ส่วนบางชนิดมีดอก พืชที่มีดอกก็อาศัยการสืบพันธุ์โดยใช้ดอกในการสืบพันธุ์ ส่วนพืชที่ไม่มีดอกใช้สปอร์นะคะในการสืบพันธุ์ เขาเรียกว่าสปอร์นะคะ และก็จะมีหน้าที่ของรากค่ะ รากทำหน้าที่อะไร เด็กๆจำให้ดีนะคะ รากทำหน้าที่อะไร ดูดน้ำนะคะ ดูดน้ำและแร่ธาตุ แล้วลำเลียงผ่านลำต้นค่ะ รากมีสามประเภทนะคะ เด็กๆจำไว้นะ รากมีสามประเภท หนึ่งก็คือรากแก้ว รากแก้วจะยาวๆ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงที่สุด เป็นรากที่แข็งแรงที่สุดนะคะ รากแก้ว รากที่สองก็คือรากแขนง รากแขนงก็จะแตกออกเป็นแขนงเล็กๆนะคะ กระจายเต็มไปหมด และก็จะมีเหมือนรากแก้วอยู่ตรงกลางนะคะ รากชนิดที่สามก็คือรากฝอยค่ะ รากฝอยจะเป็นเส้นฝอยๆนะคะ แตกออกนะคะ เป็นรากที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ รากฝอยไม่แข็งแรง รากแขนงก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ส่วนรากแก้วจะเป็นรากที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลำต้นค่ะ ลำต้นทำหน้าที่อะไรเด็กๆจำให้ได้นะคะ ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ หน้าที่หลักของลำต้นนะคะจำให้ได้นะ ใบ ใบทำหน้าที่อะไร ใบทำหน้าที่คายน้ำนะคะ คายน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้พืชเป็นการกระตุ้นให้รากของพืชได้ดูดน้ำและก็แร่ธาตุอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่คือหน้าที่ของใบ คายน้ำ สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่หายใจเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สด้วยนะคะ เด็กๆจำให้ได้นะคะ ใบทำสามหน้าที่เลย หนึ่ง คายน้ำ สอง สร้างอาหาร สาม หายใจค่ะ และส่วนสุดท้ายเลยก็คือส่วนของดอกนะคะ ดอกก็คือทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ เด็กๆ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ